สวัสดีครับ มาพ้อแล้วครับนี่ครับ บรรยากาศยามแลงครับ เดี๋ยวนี้มาผัดเผ็ดหนูนาครับ ครับ หนูก็สับไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาหนูไปรวนกันครับผม
ปิดนะ
หนูเพิ่งจะออกจากตู้เย็นครับ สับไว้แต่เช้าแล้วครับ รวนบ่ต้องใส่น้ำครับ เดี๋ยวน้ำหนูก็ออก โอเคครับ พักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาผัดครับ ลงมือผัดเลยครับบัดนี้ น้ำมันครับ พริกแกงเผ็ดเนาะครับผม ใส่ไปเลยครับ เพิ่มรสชาติจัดจ้านจักหน่อย หนูลงไปเลยครับผม ปรุงรสเลยครับ รสดีครับผม ผงนัวครับ น้ำตาลนิดนึงครับผม เดี๋ยวชิมรสชาตินะครับ ตัดน้ำตาลอีกสักนิดนึงครับ โอเคครับผม ขั้นตอนสุดท้าย ใบกะเพราเลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดหนูเฮามื้อนี้ ครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดเผ็ดหนูนาเฮา ผัดแบบบ้านๆ แซ่บๆ มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสครับ เลยผัดเผ็ดหนูกินอยู่บ้านครับมื้อนี้ ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งมาชม จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม